พี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าเลี้ยงช้างเฒ่าขายงาได้กินข่า เลี้ยงช้างน้อยตายถิ้มค่าบ่มี คันสิมักผู้บ่าวน้อยสิอดมื้อกินหยัง มักให้มักผู้บ่าวเฒ่าคือสิได้กินมีซั้นแหล้วพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับผม อ้ายอูมาแล้วครับ มาพร้อมบรรยากาศการแข่งเรือครับผม เชิญชมครับผม
แบบนี้ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เพราะว่าออกกันมาถี่ยิบนะครับตีน้ำกระทุยกระจายไปเบื้องน้ำกระทุยกระจายไปเบื้องเต็มเต็มแม่น้ำโขงครับเจ้าแม่เจ้าแม่บัวลอยร่องน้ำเงินเจ้าแม่บัวลอยร่องน้ำน้ำเงินดูด้วยคู่นี้ใครจะขึ้นใครจะขึ้นไปยืนรอชิงชนะเลิศชิงถ้วยพระราชทานครับเอากันแน่เอากันแน่ไม่มีใครยอมใครไม่มีใครยอมใครไก่ทองไก่ทองไก่ทองร่องน้ำน้ำแดงก็ไล่บนไล่เบียดไล่บนไล่บี้ไล่ขยี้ไล่ขยี้พยายามจะตีเสมอพยายามจะตีเสมอแต่เจ้าแม่เจ้าแม่บัวลอยเจ้าแม่บัวลอยเที่ยวนี้จะลอยได้หรือไม่
เอาละครับเที่ยวนี้เจ้าแม่บัวลอยอยู่ในร่องน้ำมันค่อนข้างจะได้เปรียบเล็กน้อยถึงปานกลางแต่ไก่ทองรู้ตัวไปน้องก็ไม่ยอมไม่ยอมไม่ท้อไม่แพ้ขอตะวันหน้าท้าชนขอตะวันหน้าท้าชนดูสิว่าพลักษณะนี้แม่บัวลอยเจ้าแม่บัวลอยเริ่มกอบกุมคุมสถานการณ์ได้ไก่ทองเริ่มตกที่นั่งลำบากเริ่มตกที่นั่งลำบากจะตามทันไม่ทันนี่มาอยู่ร่องน้ำแดงร่องน้ำที่ค่อนข้างจะเป็นเราร่องน้ำที่ค่อนข้างจะเป็นเราดูตามสายตาในขณะนี้เรือที่เรือที่เรือที่เจ้าแม่บัวลอยตีแรงแสงหนีแล้วตีแรงแสงหนีแล้วกาบเขียวกาบเขียวด้วยกันทั้งคู่ดูสิว่าระหว่างกาบเขียวเสื้อเขียวกาบเขียวเสื้อน้ำเงินใครจะอยู่ใครจะไป
ไม่รู้อะไรเป็นอะไรเพราะเขาบอกว่าไม่มีอะไรจะเหลือดูชั่วตัวแทนจากฝั่งสองปปลาวในน้ำเรือดีไก่ทองร่องน้ำแดงอยู่ฝั่งไทยแดงอยู่ฝั่งทางนี้เอาด้วยเรือดีจากท่าวอเรือดีจากท่าวอหนองคายอยู่ฝั่งทางโน้นในน้ำเรือดีแม่บัวลอยแม่บัวลอยยังนำอยู่แม่บัวลอยยังนำอยู่เอาด้วยยังนำอยู่แต่ยังไม่มากมายนะไก่ทองไม่ลงนะความยังไก่ทองไล่ที่ไล่ที่ไล่ไก่ที่กดไปไทยยังนะเบียดกันเลย
ร้อยเมตรสุดท้ายเอาเลยน้องน้อยหน้าบนคนสปลาวด้วยกันลูกไก่ทองไม่ไม่ยอมไม่ท้อไม่แพ้ไก่ทองแล้วหมดเลยนี่ไล่กันนี่แต่ยังตีเสมอไม่ได้เพราะว่าบัวลอยนั้นพายลอยหน้าลอยหน้าลอยหน้าหมดละเอาด้วยไก่ทองไก่ทองทำท่าถอดเกียร์ครับใส่เกียร์ว่างปล่อยไหลเข้าเส้นชัยครับ
ผลการตัดสินจากคณะกรรมการไม่รอช้าครับ ตัดสินให้เรือที่ร่องน้ำน้ำเงิน เจ้าแม่บัวลอยเป็นเรือชนะ เจ้าแม่บัวลอยร่องน้ำน้ำเงินเป็นเรือชนะครับ
ครับก็เจ้าแม่บัวลอยก็
ขอบคุณที่รับชมครับผม ขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้อูด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ